ผลการสำรวจพบว่าคนไทยสูบบุหรี่กว่า 12 ล้านคน เกินครึ่งหนึ่งของคนเหล่านี้ต้องการเลิกบุหรี่ และพวกเขาได้ลองลงมือเลิกแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง แต่ไม่สำเร็จ
ที่ติดบุหรี่เป็นเพราะความเคยชินหรือเป็นเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะสูบมันมากกว่า เพราะว่าสุดท้ายเราก็ แพ้ใจตัวเองอะ
ร่างกายเรารับสารนิโคตินเยอะมันอยู่ในกระแสเลือดมากกว่ามันคือคงจะมันจะเลิกยากถ้าเราเลิกไปทีเดียวเนี่ยคือมันจะน็อกนะร่างกายเราน็อกนะเพราะพี่เคยน็อกมาแล้ว
เริ่มต้นเลยเหมือนกันอยากลอง อยากลองสูบดูเพื่อนชักชวนว่าเออลองหน่อยไม่เป็นไรหรอกไม่ติดหรอก
มีเลิกอยู่ครั้งก็เลิกไม่ได้ แล้วก็ไปโน่นไปนี่ก็ซื้อบุหรี่สูบอีกใช่ไหม คือไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เวลาว่างก็ต้องไปสูบบุหรี่
แต่ต่อไปนี้การเลิกบุหรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะเรามีบริการสายด่วนเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์ 1600 คอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่อยากเลิกบุหรี่
สวัสดีค่ะ 1600 สายด่วนเลิกบุหรี่ค่ะ
เราทดลองให้ผู้ที่อยากเลิกบุหรี่ถือโอกาสนี้โทรเข้าไปศูนย์เลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติเพื่อเก็บข้อมูลเพิ่มเติม
ผมสูบมาประมาณ 5 ปี 6 ปีได้แล้วครับ เคยเลิกบุหรี่ได้ครั้งหนึ่งครับ ตอน น่าจะประมาณ 2 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้วครับ อยากเลิกบุหรี่ให้ขาดไปเลยอะครับ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแค่ยกหูโทรศัพท์กดไปที่เบอร์ 1600 ก็สามารถใช้บริการจากสายเลิกบุหรี่ได้อย่างง่ายดาย
ต่างประเทศพบว่า 30% ถึง 50% ของคนที่ผ่านการให้รับคำปรึกษาจาก ศูนย์บริการเลิกบุหรี่ในแต่ละประเทศเนี่ยจะช่วยให้คนเลิกบุหรี่ได้ ดังนั้นประเทศไทยก็มีความคิดว่าการช่วยคนเลิกบุหรี่ในวงกว้าง เพราะตรงนี้เนี่ยเราจะช่วยประชาชนในวงกว้างได้ แต่คลินิกเนี่ยเราจะช่วยคนที่เดินมา เพราะฉะนั้นคนที่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่เจ็บป่วย แต่ว่าคนทั่วไปที่ยังไม่เจ็บป่วย และกำลังจะเจ็บป่วยเนี่ยไม่มีทางเลือก ศูนย์นี้จะเป็นทางเลือกให้กับคนที่ไม่ไปโรงพยาบาล
หลักในการ ที่จะคุยกับผู้สูบเนี่ยแน่นอนต้องมีหลักจิตวิทยา แล้วก็ต้องรู้เขารู้เรานะคะรู้เขารู้เรา คือหมายถึงว่าเราต้องแกะรอยเขาว่าคุยกันซักถามคุยกันนะคะเช่นเราถามประวัติการสูบเราถามประวัติการที่ว่าเขาเคยเลิกหรือไม่ถามประวัติว่ามีใครขอร้องให้เลิกบ้างหรือไม่อะไรแบบนี้นะคะเพื่อที่จะรู้เขารู้เราถ้ารู้เขารู้เราแล้วเราสามารถที่จะ แนะนำได้ ตรงประเด็นของแต่ละคนนะคะ
สวัสดีค่ะ1600สายเลิกบุหรี่ค่ะ ค่ะในการคุยสายนะคะจะมีการบันทึกเสียงนะคะบันทึกข้อมูลค่ะเพื่อพัฒนาคุณภาพการให้บริการนะคะและเพื่อศึกษาวิจัย นะคะ ศูนย์จะทำการโอนสายคุณนะคะไปยังผู้ให้คำปรึกษานะคะถือสายรอสักครู่นะคะ
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่อะครับวิธีที่จะแบบทำให้ตัวเราไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ครับคือเขาก็แนะนำให้เลิกดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะครับพวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเหมือนเรายิ่งดื่มแล้วเราจะยิ่งมีอาการอยากบุหรี่มากขึ้นครับก็พอโทรเข้าไปแล้วผมก็รู้สึกมั่นใจครับว่าผมน่าจะเลิกบุหรี่ได้ครับ
บุหรี่เป็นปัจจัยเสี่ยงให้เกิดความเจ็บป่วยไม่ต่ำกว่า 25 โรค จากการวิจัยพบว่าหากป้องกันเด็กไทยไม่ให้ติดบุหรี่ได้1คน จะประหยัดค่ารักษาและลดความสูญเสียทางเศรษฐกิจได้คนละ 156,000 บาท แต่ถ้าปล่อยให้มีคนสูบบุหรี่เพิ่มขึ้นปีละ 100,000 คน จะเกิดการสูญเสียมากถึง 15,600 ล้านบาทเลยทีเดียว